สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Armour Innovation และวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวเชิงลึกของปืนพกที่กำลังเป็นกระแสในวงการอาวุธปืนบ้านเราและต่างประเทศ นั่นคือ Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง การพัฒนารุ่นใหม่ที่ต่อยอดจากตำนาน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ให้กลายเป็นปืนที่มีความทันสมัยทั้งด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพและความปลอดภัยเริ่มจากภายนอกก่อนรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงรูปลักษณ์โดยรวมที่ทำให้ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นเอกลักษณ์แต่ได้มีการปรับเส้นสายให้ทันสมัยขึ้น พร้อมโปรไฟล์ที่คมชัดและพื้นผิวจับที่ให้แรงยึดเกาะดีขึ้น ฝั่งสไลด์มีการเจาะลดน้ำหนักช่วยให้สไลด์เคลื่อนที่เร็วขึ้นและเพิ่มลุคแบบโมเดิร์น ส่วนร่องจับสไลด์ด้านหน้าและหลังถูกออกแบบให้ลึกขึ้นเพื่อให้จับได้มั่นคงแม้ใส่ถุงมือ ตัวโครงปืนยังมีลาย checker แบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกกระชับแต่ไม่บาดมือ พร้อมหาง beaver tail ที่ยาวขึ้นเพื่อรองรับการจับแบบสูง ลดแรงสะบัดขณะยิงอีกทั้งยังมีรางเสริมใต้ลำกล้องสำหรับติดไฟฉายหรือเลเซอร์ทำให้ใช้งานเชิงยุทธวิธีได้หลากหลายกว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ดั้งเดิมเมื่อมาดูภายในปืนรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงที่ทันสมัยแต่ยังคงหัวใจของปืน ศูนย์จุดสี่ห้า เอาไว้ระบบไกได้รับการพัฒนาให้มีจุดแตกไกที่คมชัด reset สั้นเพื่อการยิงต่อเนื่องที่รวดเร็วและแม่นยำ ลำกล้องเป็นเกรด match ให้ความเที่ยงตรงสูง ยิงกลุ่มได้แน่นไม่ว่าจะใช้กระสุนชนิดใด ระบบ recoil เป็นแบบสปริงคู่ช่วยลดแรงสะบัดและให้จังหวะการถอยคืนที่ลื่นไหลขึ้น ชิ้นส่วนภายในถูกเคลือบด้วยวัสดุพิเศษเพิ่มความทนทานแอร์และกันสนิม รองรับสภาพอากาศร้อนชื้นแบบไทยได้ดีเยี่ยม ด้านประสิทธิภาพ Thailand สองพันยี่สิบหก Next Gen เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ให้สมดุลระหว่างพลังความเสถียรและการควบคุมสไลด์ที่เบาลงและระบบ recoil ที่พัฒนาขึ้นช่วยให้ยิงได้ลื่น ไม่นกสายมากผู้ยิงสามารถควบคุมปลายลำกล้องได้ดีกว่าเดิม ทำให้ยิงเร็วก็ยังอยู่ในเป้าระบบไกที่ไวและคมช่วยให้ยิงแม่นในระยะใกล้ถึงกลาง เหมาะทั้งการใช้งานกีฬาการป้องกันตัวหรือใช้งานในหน้าที่หลายคนที่ได้ทดลองต่างบอกว่าควบคุมง่ายกว่า ศูนย์จุดสี่ห้า แบบคลาสสิกทั่วไปแต่ยังให้แรงหยุดที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อย่างครบถ้วนในด้านความปลอดภัย ปืนรุ่นนี้ยังคงมีเซฟแบบดั้งเดิมทั้งเซฟนิ้วโป้งและเซฟหลังมือ แต่ได้รับการออกแบบให้ลื่นขึ้นและตอบสนองดีขึ้น บางรุ่นยังมีบล็อกเข็มแทงชนวนเพื่อป้องกันการลั่นไกหากปืนหล่น เพิ่มความปลอดภัยแบบ passive โดยไม่ทำให้ feel การยิงเปลี่ยน หาง beaver tail ช่วยป้องกันการโดนง้างนก และปุ่มควบคุมต่างๆ มีพื้นผิวกันลื่นช่วยให้ใช้งานแม้ในสภาพมือเปียกหรือรีบเร่ง จุดเด่นที่ทำให้ปืนรุ่นนี้แตกต่างคือการผสมผสานมรดกของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่รวมถึงการออกแบบและวิศวกรรมโดยทีมไทยที่ใส่ใจรายละเอียด ทำให้เป็นปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ใช้งานกับอุปกรณ์เสริมได้เต็มที่ จับถนัดขึ้นยิงลื่นขึ้น และเชื่อถือได้มากขึ้นที่สำคัญราคาโดยประมาณคาดว่าจะต่ำกว่ารุ่นนำเข้าหลายตัวทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่อยากได้ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง สมรรถนะสูงในงบที่เข้าถึงง่าย และสุดท้ายในภาพรวม Thailand สองพันยี่สิบหก Next Generation เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง คือก้าวสำคัญของนวัตกรรมอาวุธปืนไทย ผสานความสวยดุดันความทนทานความแม่นยำและความล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะทั้งนักสะสมนักกีฬาและผู้ใช้งานจริงที่ต้องการปืนพกคุณภาพสูงซึ่งพัฒนาขึ้นในประเทศไทยเอง